สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่างนะครับวันนี้เรามารีวิวกับ รถ เจ้าของค่าย <laughs> นะครับเจ้าสำนัก ช่างสรวงศ์สว่างครับรถคันนี้เจ้า King Dark นะครับ King Dark ของช่างสรวงศ์สว่าง ครับ คันนี้ ตอนนี้ได้ลดปริมาณความแรง อลังการลูกใหญ่ลงมาให้เหลือลูก60จากลูก66นะครับลดลงเหลือ60มิล นะครับ เซรามิกหัวเพชร ครับของเดิมเป็น66ก็200 cc ตอนนี้ก็เหลือเป็น165 cc ครับ ลูก60นะครับเป็น165 cc พร้อมทั้งใช้ฝาสูบเดิมไม่ใช้ฝาซูเปอร์เฮด นะครับ ใช้ฝาสูบเดิมมาขยายวาล์วเป็น19 22นะครับ ไอเสีย19 ID 22ครับเปลี่ยนวาล์วใหม่ใช้ฝาเดิมแล้วก็มาใช้เป็นระบบหัวฉีดเดิมนะครับเป็นหัวฉีดเดิม เรือนลิ้นเร่งเดิมครับกล่อง ECU ก็เป็นกล่องเดิมของเดิมทั้งหมดเลยครับ แต่รถคันนี้ ก็เป็น step ที่ผมช่างสอนได้วางเอาไว้ว่า เป็นรถ6เกียร์นะครับเป็นรถ6เกียร์แล้วก็มี slipper clutch อยู่แล้วก็ความเร็วก็ได้นะครับใช้กล่องเดิมกล่องเดิมเนี่ยเราจะวิ่งอยู่ประมาณ10,000รอบนะฮะขึ้นแต่ได้10,000รอบแล้วก็จะตัดที่10,000รอบก็เป็นการ save นะครับ save กันใจตัวเองนะครับ ไม่เวลาไปเจอใครก็จะได้ไม่ไปเล่นเต็มที่นะครับ ไม่ไปเล่นเต็มที่มันก็จะไม่พังนะครับ save เอาไว้ ให้แค่10,000รอบนะครับ ถึงลากยังไง1 2 3 4 5นะครับ ก็อยู่แค่10,000รอบตัด10,000รอบตัด ถ้ารีบซัดยังไงก็อยู่แค่10,000รอบตัดก็ save ไปในตัวนะครับ ECU เดิม นะครับแล้วก็ แคมก็เป็นแคมเดิมนะครับ สูตรของช่างสอนนี่คือแคมก็เป็นแคม Exciter เลยครับรหัส 2ND เลย นะครับเบิกแคมมาใหม่เลย ครับชุด superhead นี่ถอดออก กะว่าจะไปวางในสปาร์ค <laughs> ไปทำเล่นนะครับก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับช่างสอนได้เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อเปลี่ยนลูกปืน balance ใหม่หมดนะครับแต่ว่าก้านยังเป็นเอสปาด้าอยู่แต่ไม่ต้องห่วงน้ำหนัก เอสปาด้าก้านพิเศษก้านคิดนะครับ ลูกก็ลูกฟอสพิเศษ เสื้อน้ำลึกหัวเพชร นะครับเสื้อเซรามิกครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วดีมากเลยครับได้ผลดีมากครับสตาร์ทก็ไม่หนักนะครับลูกไม่ใหญ่ก็สตาร์ทเบาๆสบายๆครับ กล่องก็ใช้กล่องเดิมหัวฉีดเดิมหมดเลยครับหัวฉีด R15 หรือหัวฉีด Exciter นี่แหละครับให้หัวฉีดเดิม ECU เดิมนะครับ แล้วเพิ่มน้ำมันไป4จุดครับลบโค้ดเช็คโค้ดเรียบร้อย นะครับตอนนี้น้ำก็เป็นปริมาตรเพิ่มขึ้นมาคือเป็นเสื้อน้ำลึกด้วยนะครับจุน้ำนะครับความร้อนก็จะไม่มีก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ มา จะได้มารีวิวให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วลองฟังเสียงดูนะครับลองติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ท่อไอเสียมันจะมีเสียงหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่างสอนได้ทำท่อสำหรับวางขบูไว้นะครับนี่ครับนี่ขนาดอุดรูแล้วนะครับ อุดรูแล้วนะครับ เล็กลงไปนิดนึงแต่ก็ยังไม่พอหรอกครับมันยังโล่งอยู่รถหัวฉีดต้อง ว่าจะหาปลายท่อเดิมมาใส่นะครับท่อเดิมเลย แต่คอเดินใหม่อยู่แล้วครับ ถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นของ R15M Slash ก็ได้ครับเอาเฉพาะท่อปลายเดิมมาใส่แล้วมันก็จะทำให้เก็บไอเสียได้ดีแล้วก็เวลาเร่งออกตัวก็จะดีขึ้นครับ ครับนี่ครับ ดูเร่งนะครับ ครับ ครับเร่งยันตัดเลยครับ10,000 รอบ ขึ้นเลยครับ ก็ให้ดูกัน นะครับ คราวนี้ช่างสอนได้ลองล้อลอยดูแล้วครับเดี๋ยวจะเทสให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับว่า เกียร์6นะครับ มันจะได้ ถ้าหากว่าล้อลอยเนี่ยมันจะได้อยู่157เลยครับ ก็เพราะว่า6เกียร์เนี่ยมันได้หมดครับ10,000 รอบนะครับ10,000 รอบเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ เกียร์2 3 4 5 ครับ รถที่มี5เกียร์เนี่ย นะครับ10,000รอบ ก็จะได้100ประมาณ137ถึง138นะครับ แต่ว่าของช่างสอนเป็น6เกียร์ดูนะครับนี่เกียร์5แล้วจะขึ้นเกียร์6ให้ดู นะครับ ครับ ได้เลยครับ157นะครับและช่างสอนก็คิดว่าวิ่งได้จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้วิ่งล้อลอยให้ test ให้ดูก่อนครับ เวลาพอเวลาไปวิ่งจริงก็ไม่สามารถ test ได้นะครับ ก็ อันนี้ก็โชว์ผลงานให้ดูนะครับก็คงจบสำหรับคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็จะมา นำเสนอต่อไปนะครับอันนี้รถช่างสอนเองครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับ